ตัดสินใจซิ่วดีไหม อี พี ที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของเพื่อนพี่เนาะ ที่ตัดสินใจซิ่วแน่นอน จากใครที่ต่อมาจาก อี พี ที่หนึ่งนะคะ พี่ก็ recap ไว้ให้แล้วแหละว่า เอ้ย ตัดสินใจซิ่วเนี่ยมันดูอะไรบ้าง ดูวิชาที่เรียน อาจารย์ ภาระงาน ค่าใช้จ่าย เรื่องครอบครัว เรื่องส่วนตัว เรื่องความชอบไม่ชอบใช่ไหม กับคณะที่เราไปเจอมาตั้งแต่เข้ามหาลัย เออ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของแต่ละคนเนาะ ในส่วนของเพื่อนพี่นะคะ ที่เลือกที่จะซิ่วแน่นอน ที่แรกมันก็คิดหนักแหละ คิดหนักเหมือนกัน พอๆกัน แต่เพื่อนพี่นะตัดสินใจก่อนแล้วก็ไปก่อนเลยจ้า เพราะว่าที่เพื่อนพี่ตัดสินใจซิ่ว เพราะว่าเขาอะมีความฝัน แน่นอนแล้วฟันธงแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเอออยากจะเข้าคณะนี้มหาลัยนี้ แต่ว่าเออเราตอนมหกอะมันไม่ได้ทำได้อย่างที่เขาคาดหวัง เขาก็เลยรู้สึกอยากแก้ตัวแล้วอยากลองทำ มันไม่ได้ผิดเลยนะ ว่าเออเราแบบทำไม่ได้ตอนมหกแล้วเราอยากจะกลับไปทำมัน ซึ่งความฝันแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพื่อนพี่แบบเนี้ยมีเยอะมาก ซึ่งพี่ก็นับถือใจเขามากๆที่พอเราเข้ามาอยู่ในคณะใหม่ เหมือนสำรองไปก่อนอะ แล้วก็มันยังมานั่งอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยอีกรอบนึง ซึ่งมันหนักมาก พี่อยากจะแนะนำน้องอย่างนี้ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของเพื่อนพี่เนาะ พี่อยากจะแนะนำว่า อืม ถ้าเราจะซิ่วอะ ซิ่วอยู่บ้านไปเลย ถ้าเราได้คณะที่เราแบบฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่า เออ อยากสอบหมอแน่ๆ อยากเป็นหมอจุฬาแน่ๆ อยากเป็นวิศวะจุฬาแน่ๆ หรืออยากเข้าเอ่อ เอกญี่ปุ่น มทแน่ๆ กฎหมายนิติมทแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอาจจะไม่ใช่จุฬาไม่ใช่มทก็ได้ เป็นมอื่นก็ได้แหละ มันเป็นความฝันของเราอะ ถ้าเรามีธงในใจขนาดนั้นแล้วอะ อยู่บ้านก็ได้ ไม่ต้องเข้ามหาลัยก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการเข้ามหาลัยอะ แล้วเข้าไปเรียนในคณะหนึ่งอะ ตอนปีหนึ่งเนื้อหาแน่นมาก น้องจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือสอบ น้องจะไม่มีเวลาเตรียมตัวมันหนักมากน้อง สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า ทุกคนเกือบทุกคนที่พี่รู้จักอะ ที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนมหาลัยก่อน แล้วค่อยไปอ่านหนังสือสอบระหว่างทาง ตอนแรกอะ ที่เราอยู่มหก เรา เราก็คิดว่า เอ้ย มันทำได้แหละ มันคงไม่หนักเกินไปหรอก สุดท้ายมันหนักจริง ขนาดพี่ไม่ได้ตัดสินใจซิ่วตอนปีหนึ่งอะ พี่ยังรู้สึกว่า โอ้ ใจฉันไปหมดแล้ว การอ่านหนังสือสอบมหาลัยมันโหดมาก ถ้าเกิดว่าไม่อ่านเกรดก็ออกมาไม่ดี แต่บางคนเขาตัดสินใจแล้ว ซึ่ง ซึ่งมันสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน ก็ อ่ะ ไม่เอาอ่ะ อยากลองไปดู อยากรู้ว่าว่าเข้ามหาลัยปีหนึ่งเป็นยังไง ถึงจะต้องอ่านหนังสือคู่ๆกันไปก็ไม่เป็นไรค่ะ หนูไหว ถ้าหนูไหวหนูก็มาเลยจ้า คือมันก็มีคนที่ทำได้นะ แต่ว่าไม่ได้คาดหวังกับเกรด มีเพื่อนพี่คนนึงเข้ามาเรียนวิศวะเหมือนกัน อืม แล้วก็ นางก็ไม่ได้คาดหวังกับการทำเกรดอะไรในคณะนี้เลย เพราะว่านางไม่ได้ถนัดเลข นางเข้ามาเรียนเพราะว่าคะแนนนางถึงเฉยๆ พี่เชื่อเลยว่ามีน้องหลายคนเลือกเรียนคณะเพราะว่าคะแนนถึง น้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะ เป็นอุทาหรณ์ คือเขาก็มาเรียนคณะนี้แหละ อืม พี่ก็เอ้ยเพื่อนพี่ฉลาดชิบหายเลยอะแก แล้วนางก็ซิ่วไปเรียนคณะสายภาษา เออ เพราะนางถนัดภาษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเรียกอะไรอะคือมาเรียนให้รู้ประสบการณ์ให้ได้ connection อะไรอย่างเงี้ย อืม มหาลัย connection เยอะ ถ้าเราเป็นคนที่ทำตัวมีประโยชน์ด้วย ไม่ใช่ว่าคบเพื่อนเพื่อหวังผลประโยชน์นะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่หมายความว่าเราก็เหมือนพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ไม่มีใครเก่งทุกด้านเนาะ แล้วเพื่อนพี่อ่ะก็เข้ามาเรียนวิศวะ เรียนปกติเลย แต่ว่าเหมือนเอาไม่ได้กะจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบให้ผ่านๆ เอาผ่านๆเลยอ่ะมาใช้ชีวิตประสบการณ์ปีหนึ่งในคณะนี้ดูสังคมคณะนี้ แล้วสุดท้ายแล้วก็โอนย้ายคณะ ถ้าอยู่ในมหาลัยเดียวกันสามารถโอนหน่วยกิตได้นะ อันนี้เผื่อบางคนไม่รู้ เออ สามารถโอนหน่วยกิตเข้าไปเรียนได้ โดยที่ไม่ต้องไปสอบใหม่ตั้งแต่ปีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่ มี แต่เพื่อนพี่อีกคนนึงอ่ะ ที่พี่จะมาเล่าให้ฟังคือ เขาย้ายทั้งคณะ ย้ายทั้งมหาลัยไปอยู่อีกที่นึงเลย ซึ่งแบบนั้นน่ะ เราต้องไปสอบกับรุ่นน้อง อันนั้นน่ะหนักกว่า อืม เดี๋ยวพี่จะขอเล่าเคสที่หนักกว่าของเพื่อนที่ย้ายคณะแล้วก็ย้ายมอให้ฟังก่อนเนาะ ตัวเนี้ยพอเพื่อนมาเรียนในคณะวิศวะแล้วอ่ะ เพื่อนก็เหมือนต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่ ซึ่งความกดดันอะไรอย่างเงี้ยมันสูงมาก อืม แต่ว่าเหตุผลที่นางตัดสินใจซิ่วเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าหนึ่งความฝัน อืม พี่นับถือมาก ความฝัน แล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อม มันไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ในมอดัง แล้วสิ่งแวดล้อมมันจะดีเสมอไปสำหรับทุกคนนะ ไม่ใช่ เออ บางคน บางคนเขาอาจจะชอบสังคมในเมือง บางคนเขาอาจจะชอบสังคมธรรมชาติ บางคนอาจจะชอบสังคมต่างจังหวัด บางคนอาจจะชอบทะเล บางคนอาจจะชอบภูเขา ซึ่งมหาลัยมีผลมากเพราะว่าเราต้องอยู่กับมันสี่ปี เลือกมหาลัยเหมือนเลือกบ้านหลังที่สองอะน้อง เพราะว่าพอเราต้องมาอยู่มหาลัยอะแทบจะกินนอนอยู่ที่มหาลัยอยู่แล้ว แบบแบบนั้นเลย เออ ตัวเลือกเนี้ยก็เอาไว้ช่วยเป็นตัวชั่งน้ำหนักได้อีกทางนึงเนาะ ก็เผื่อใครที่ต้องตัดสินใจ เนี่ยแหละเหตุผลประมาณนี้ อ้อ มีอีกเหตุผลนึงที่สำคัญเลย เพื่อนพี่ตัดสินใจซิ่วเพราะว่าวิชาที่เรียนด้วย แบบเนื้อหามันค่อนข้างยากแล้วมันไม่ได้ตรงตามที่เขาคิดไว้ คืออย่าง อย่างวิศวะมันจะมีวิชาหนึ่ง อย่างเช่น computer programming บางคนที่แบบเรียนแล้วมันไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ มันมีนะ เออ เรียนเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าใจ แล้วก็จะมีพวกการวาดเขียนออกแบบอย่างเงี้ย พี่ทำรีวิววิชาที่เรียนในคณะวิศวะไว้ น้องๆลองกดเข้าไปฟังดูนะ เดี๋ยวพี่เอามาเล่าให้ฟัง คือแบบ โอ้ โอ้ อย่างเงี้ยเลย อืม เป็นวิชาที่เด็กวิศวะทุกคนต้องเจออะ แต่พี่ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แต่สำหรับคนซิ่วเพราะวิชาพวกนี้แหละ แล้วก็มีคนที่แบบ ซ้ำซ้ำชั้นเพราะวิชาเนี้ยเยอะมาก อืม เป็นตัวตัดสินใจได้เลยว่าเราถนัดหรือไม่ถนัด ใช่ไหม เออ ถ้ายังไงอ่ะ ถ้าน้องตัดสินใจได้แล้วว่า น้องจะซิ่ว พี่ก็ขอให้น้องอ่ะ ตั้งใจอ่านหนังสือนะ อืม เอาแบบเอาให้แน่นอน เอาให้ชัวร์ไปเลย ทำเพื่อความฝันตัวเอง มันยิ่งใหญ่เสมอแหละ แต่พี่ก็อยากจะฝากให้น้องเอาไปเก็บไปคิดนังนะ ถ้าคณะที่น้องเรียนที่น้องจะซิ่วอ่ะ แล้วมันสามารถ เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ต้องเป็นคณะที่จบมาแล้วต้องจบจากคณะนี้โดยตรงอ่ะ น้องเรียนเลย อย่างบางคนอยากสอบเข้าหมออ่ะ ไปเรียนสถาปัตย์แล้วมาเรียนหมอ เอ้ย เรียนสถาปัตย์แล้วมาเป็นหมอได้ไหม ก็ไม่ได้ เรียนหมอแล้วมาเป็นสถาปัตย์ได้ไหม ก็ไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นสาขาเฉพาะทาง น้องต้องเรียนจบคณะนั้นๆมาโดยตรงอ่ะ เออ อยากเป็นเรียนหมอจบมาอยากเป็นวิศวกรได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะว่าวิศวกรมันเป็นอาชีพเฉพาะทาง เป็นพยาบาลไหมก็ไม่ได้ น้องมันต้องเป็นอะไรที่ต้องเลือกอ่ะ หรือถ้าแบบสุดๆแล้วจริงๆก็ไปต่อปอโทเอาก็ได้ เออ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากซิ่วเหมือนพี่ก็ไปต่อปอโทเอา เนาะ เดี๋ยว อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่า เอ้ย ถ้า เรียนจบ เอ้ย ถ้าไม่ได้เรียนจบวิศวะมา แต่อยากเป็นวิศวกรทำยังไงได้บ้าง พี่มีทางออกให้ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเลย จากรุ่นพี่ของพี่นี่แหละ ถ้าใครอยากรู้นะคะ คอมเมนต์มานะ เผื่อบางคนหาลิงก์ไม่เจอเนาะ พี่จะทำไว้ในช่อง YouTube ของพี่นะ กดเข้ามาฟังกันต่อได้เลยจ้า บ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้น้องตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าจะตัดสินใจซิ่วหรือไม่ซิ่ว เพราะว่าตัดสินใจซิ่วหนึ่งครั้งมันคือการเสียเวลาไปหนึ่งปี แต่ก็ยังดีกว่าเสียเวลาไปทั้งชีวิตกับการที่ต้องอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเรานะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ ทุกช่องทางเลย อ๋ออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ถ้าถ้าใครที่กำลังตัดสินใจซิ่วนะคะ แล้วกำลังหาช่องทางเรียนอยู่พี่ทำคอร์สออนไลน์ไว้นะ แล้วถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ ไม่ใช่คอมเมนต์สิ ทักแอดไลน์พี่มาโดยตรงเลยพี่จะตอบน้องให้ทุกข้อเลยนะคะ คอร์สเรียนพี่ราคาแบบจัดมาเพื่อนน้องโดยตรงเลย เพราะว่าพี่ทำให้จากใจเลยแหละ อยากให้น้องทุกคนได้เรียนในคณะที่ตัวเองชอบ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองอยากเป็นเนาะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆละ